ที่จริงม้วนนี่เพลงนี่ม้วนนี่ ก็ลองตัวเพลงนี่ม้วนรับเลย
โอ้ย
จะมันหลายอัลบั้มเนาะ
ผู้ใดเนี่ย เอ้ย
ผู้ใดสั่น
อุ้ยไอคิวจี ไอคิวจี เติมมายังไอคิวจี โอ้ยว้ายมึงเห็นจูข้างปัญญา โอ้ย
เดี๋ยวผมลองนะพี่น้อง
เจ้าไปยังคือว่าแสดงให้มันบดสักก้อนตั้งเอาเขา โอ้ยหอดจะสูงไหม
โอ้โหระวังมันย่าน เอาเรามันก็หยอดออกอีก
ป้า
ว่าตรงไหนมัน
โอ้เขาว่ามันเขียนขี้หมูค่ะเขาว่าอยู่ โอ้ยเป็นน้องฮักแท้โอ้ยโอ้ย
เอาจังสี่ซะเซียน
ไม่เอา
พูดซีบออกเลนโลดไป
อยากตัวอยากตัว
แจ้งโตไก่มันสุภาพคนนี้เนี่ยน่าเกลียดจะจะกล้าออกมา ขาส่งไปใช้เครื่องนึงเนี่ย
ฮะ
ขาส่งไปใช้เครื่องนึง
เงินพ่อเขาให้มาซ้ำนี่ละ
อ๋อ
มันน่าเกลียดปิดบังไว้
เออแม่
ก็มั่นใจเนาะจะว่าเอาเสือเขาทั้งใน
ปิดไปปิดไปเอ้ย
โอ้ย
ลูกเต่าหวังดีเอาให้เขาแต่งให้
รับก็ได้อีเล็
เสียบัด
เดี๋ยวก็เลย
โอ้ย บ้าส่งผม
เอาซ้ำหน่อยนะเวทีกับหัวจนซัก
เออ
มันยังเดี๋ยวเบิ่งตะหมองหัน
เฮ้ยเบิ่งใครตัวบ่คืน เพิ่นคือวางสิเด้
เจ้า
เอ้ยเอ้ยกูจะเอาผัวบ่นอนมาเป็นตะยานเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย จะว่าเป็นอีหยังนะ อันนี้ก็จะว่ายั่วเขาเจ้าดีดี
ธรรมดาล่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วหวาน
เอามันคือของเกาบัด
พี่น้องเถอะเบิ่ง ลิงสิโดดลม
ที่
เอาปังปึ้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 ง
ผู้เข้าใจว่ากูเป็นลิงสติ เอ้พวกหมานี่ไง
อุ้ยผมแม่พี่ ผมแม่
ผมนั่นละเพิ่นว่าแต่ว่าตะกร้าดอกเนี่ย
โอ้ย ทรงผมแม่จึงก้าวมาเนาะ
ออกมายังยี่พอออกมายัง
ออกมาละ
โอ้
ว่าสิมาเว้าความเข้าใจปรับความเข้าใจครับอัน ม่านดานกน้อยอุไรพรนี่ละ มันยังไงมันก็ได้เป็นไปแล้วละเรื่องที่เกิด
เออ
อย่าใช้น้ำยำใช้ตุ่มมาใส่อย่าไปถือไปสาเถอะ
เออ
ไปหาขายหนังสือบ่พอสิได้ดอก
เออ
หัวละ45 บาทขายเฮา20 บาท
เออ
สิขายหรือบ่ขาย
เออ
บ่ขายก็บ่ได้
ความหมายความหมายความหมายบอกความหมายว่ามาหยังก่อนอย่างนี้
ว่าอยากมาขอขึ้นเล่นน้ำเพิ่นนี่แหละ
แม่แม่
ขอร้อง
เห็นหมูเล่นเป็นตะม้วนตะม้วนให้เล่นน้ำในเด้อแม่เด้อให้เล่นน้ำในเด้อแม่เด้อ
เป็นแต่ได้ตนนี่ดอกแม่สงสารลูกนกลูกกา
เด้อ
เอามันบ่เป็นความผิดคอย
โอ้ย เจ้าจะว่าลูกนกลูกกา
ไม่ยัง
ลูกลิงลูกข้างต้น
ว่าจะเขาว่าให้กู
แม่ก็สร้างเราจอดเรามาแล้วจะสิให้เราเล่นน้ำซะเนาะแม่เนาะ
เนาะ
เอามันบ่เป็นความผิดของแม่แม่
เอา
เราหนีเราทีมหมู่ทีมพวกแม่
ให้เราเล่นน้ำซะ
สิมาอ่อนว่าแท่น
ครับ
เสียใจเด้ออย่าขึ้นว่าอีนี่สิใจอ่อนเด้อ
อีใหญ่ไฟ
อิโน
ยังไม่กล้าว่า
มันเป็นอย่างมันจังลวงเทบักอันนี้กูสิบายมาจากบาท
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยอย่าแรงมากแม่เราโอ้ยโอ้ย
จังไดจังหันว่าอีนกจังไดจังหันว่าอีนก
ไม่ได้ว่าอีนกก็ห้วยห้วยห้วย
บ่ว่าจังไดได้ยินสองหูนี่
ก็ว่ายี่แม่นกคุณนะห้วย แม่มันบอกแม่มันอยู่ในใจคุณนะห้วย
แม่
หมายความว่าจังได
แม่แล้วปล่อยฝ่ายเขาบอกถือแล้วล่ะ
อืม
แม่เนี่ยเอาไว้ในใจอย่าเอาออกมาที่ฝ่ายว่าคนนึงมันถึงแล้วแม่อยู่ในใจมันเลยออกแต่อีนก
จะ
ได้บักนี่
ยอมซื้อก็ได้ย่างไรกูนั่นย่างไรกูนี่ย่างนี่ก็ได้เนาะ
เอายอกสิหัน
ยอกจังไดเขาบ่เป็นเซียวโตได้ฝ่าย
ก็ว่าแม่เจ้าของนี่นะจังเลยว่าเป็นห้าไรเอาตั้งบาทนี่ล่ะ
โอ้ผิวเสียได้
บอกก็ไม่ได้กี่บอกไม่ได้กี่ฮะฮะ ฮะ มึงสิออกคือบ่ออก มึงอยู่บ้านไหนมึงออกปากมา มึงสิมายืนตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ดิ ฮะ ฮะ
มึงไรหยัง
เดี๋ยวมึงถือควันไฟเดี๋ยว
อีหยังอีหยัง
มึงไรปอบวะ
ไม่ได้ไล่ปอบละ
ไรหยังสั่น
ไล่ผี
ผียังอยู่นี่
ผีขี้งก
นั่น
โอ้ย
ผีขี่งก
โอ้ย
นั่น หูจักบ่ละ
ฮะ
ผีขี้งกนี่อาศัยอยู่น้ำต้นมะกอก
โอ้ยสะพ่อกูถือมากอกแหละเนาะ เตือนมึงมาเป็นนกแข็งๆบ่โอ้แบบนี้บ่คุ้มเด้อนี่เด้อ
อุ้ย อย่าว่าเถอะ
ฮะ
ถือกับนี่กับบ่เป็นหยัง
ไอ้หยัง
อยู่น้ำพรน่ะมันคุ้มแล้ว
คุ้มอยู่ดิโอ้นี่บอกเขาว่าคุ้มจริงๆมาอยู่เสียงอีสานติดหนี้ตั้งมากมาย
คุ้ม แตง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 
ตัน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 
เงินกำลังจะไหลไปกำลังจะไหลไปกำลังจะไหลไป
สู่ยายนก แม่เป็นห้าหลาย
อืม
เรียกตัวน้องแน่ย่าแหลมนี่เราเฮ็ดเซเวอยู่เนี่ย
อืม
พยายามเบ้าซอยเบ้าซอยแน่ล่ะ
อืม
เบ้าซอยอ้ายเนี่ย
โอ้อายพะนะ
เด้อ
อ่า
หาเราเห็นแก่หน้าแก่ตา
ไป แต่มึงมีไอ้ที่มึงกล้าเกิดห่วมอยู่บ่
เออว่าเป็นหยังดอกอ้ายเอ้ยโอ้ยอ้ายเอ้ยเจ้าไปเอารถแทนหามาดูหน้าเจ้าที่มาคือข้องนายเจ้าอ้ายเอ้ยโอ้ยโอ้ยมีหอนหางกิริดโอ้ย
เออ
แน่นอน เดี๋ยวตัวนั้นเนี่ยให้โอกาสเราอีกแน่
อืม
เป็นให้เจ้าจะใจดำหลาย
แม่นอยู่
คนเอามันผิดได้สุคนละแม่นบ่พี่น้อง
เออคือ
อืม
เออนั่นพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าแม่น
เออ
อืม
แม่คือกันแล้วจะสว่าตะเล่าไหลแม่กับเฮ็ดผิดพลาดคือกันละหาลังเทียน่ะ
ยายแหลมมาผิดหยัง
แม่ผิดหยัง
ฮะ
ยายแหลมมาผิดหยัง
แย่แล้วเราไปเอาเมียน้อย
แล้วแม่ผิดหยัง
อืม
แม่เนี่ยเฮียนเดียวกันก็เอากัน บ่อย
เอาให้อยู่
เอาพ่อหลอด
เอา
อันนั้นผัวเรา
พวกก็สร้างแล้วเฮียนเดียวกันเอากันเนี่ยเว้ย โอ้ยเพลงไหนจะบาดไอ้เฮียนเดียวกันเอากันได้เอาเพลง เอามาเป็นตาสั่งทีนี้แม่เอ
เอ๊ะ
อ
เอาอีก
มานี่ เอามาเป็นตาสั่งทีนี้แม่เอ
เสีย
อลิง
นั่น มาช่วย มาลงกูคือเก่า
ขอโทษด้วยข่อยซอยบ่สุดบ่เงาดอก <laughs> ซอยได้ครึ่งนึง
มานี่
อันที่จริงยายแหลมเจ้าหัน แต่จิว่าสันว่าสี่ว่าลูกว่าเต่าต่อเขาซุ่มมุนี่เขามีความสามารถบนทุกคนเจ้าเห็นบ่
แม่นนี่ยกตัวอย่างนี่ไอ้มอดนี่เนี่ยคันบ่เสียงดีคันบ่มีความสามารถขอบ่เอามาฝากไว้นี่หรอก
อืม เออ ร้องเพลงออกมาที่แล้วเขาว่ายิ่งยงไหม
โอ้ อืม
ประโอนบองเอ้ยไงในไงเจียวิเลียละโอ เอ เบอร์ทะเนียงจองบ้านอังกลอ โอ้ยเนียงอยู่ตราวเต่าเกณ
ฮัดโต
ฮะ
อุ้ยอาย
ฮะ
ไม่เอา
เพลงมังหันมันแปลว่าจังไร
มืดตึบ
โอ้ย
ลูกข้อดีลูกข้อดีลูกข้อลื่น
อ้าว
อืม
เสียงโล่งคล้ายๆกับเสรีรุ่งสว่าง
เออ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน
เสียงดีเสียงเย็น
อ้าวเสียงลึกๆนี่ ค่ายทศพลหิมพานต์
เออ
ทศพลหิมพานต์
หวานนั่น
อ่า
เอามาดู
สุริเย็น เมื่อยามค่ำพระรถ ต้องจำจากเม รี ดู เจ้าหล่อน กำลังนอนหลับว่าโอ้โอ้งามนัก แม่มา เรสี แม่ชื่นใจเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออเออเออเอยเออเอยเอยโถเอยไม่ไงแหลมทำไมหน้าเจ้า ดูยังไงก็เหมือนลิง
ว่า จะเหมือนลิงก็เพราะว่าแม่มึงพากูเหมือน ลิง
เออ มีอะไรนั่นไม่มีเงินเหลือยังไงอ่ะ
ยายแหลม เจ้าร้องบ่ถือจังหวะบ่ถือทำน้องเขาซ้ำ
ขนาดน้อยๆนึงน่ะ
ถือว่าถือสร้างแม่หรือว่าจะได้แก้มัน
พอแต่ได้ว่า
ว่าหมายน่ะมันแพ้คนหนุ่ม
เขามันเก่งมีความสามารถเนาะ
บ่ว่าจะร้องเพลงเลียนเสียงคนแห่งคือ
มักม่อน เสียงเบา
เดี๋ยว ไม่ยังก็
เลียนเสียงคนเบาแห่งคือ
เรียนเสียงคนคือกันวะ เอาแม่ไทยเรียนเสียงพ่อหลอดคือเอา
เสียงตอนได้อยู่นี่
บ้านเลขที่555นี่ไงน่ะ
โอ้บัตรเล่นบัตรเล่น
ก่อนสิแสดง
เออ เอาแม่
เทส
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เออเดี๋ยวนะกูถ่ายรูปกันเดี๋ยวมึงเทศ
ก่อนสิเล่นพ่อใหญ่หลอดว่าสิบอกมาก่อนเลย
เทส
เดี๋ยว
ขณะนี้
จะเป่าเทศ
ฮะ
พระเจ้าโสเลเลี้ยงศาสตร์ยังไม่ทันได้แล้วอยู่
ผู้ใดรักษากัน
แบ่งกันนั่งแบ่งกันนั่ง
เออนั่งน้ำกันแล้วพ่อไปยังหรอก
กสิโซแล้วจังไดเนาะไทยร้อยเอ็ดได้นั่งหลายกว่าหมู่แหม่
เอา
เอาไปเทศไหมเทศไหมเดี๋ยวมันคือละ
เทส ขณะนี้ ก็จวนจะถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสาน จึงขอบอกกล่าวไปยังพี่น้องที่นั่งอยู่ภายใน ลุกขึ้นออกสู่ไปด้านนอก
ไว้ เพิ่นเขามาแล้วใจเพิ่นออกไปยังเสียงพ่อใหญ่รอดตอกนะหนังสมัยหนังขายยา
โอ้ยนักผ้าเก่ายังไง
เออพ่อขายยาเนี่ยขายยาแล้วมีหนังฉายพร้อม
หนัง16ก็จะมันผ่าเอาเนาะ
ก่อนที่ใช้ขายยาต้องมีคนขาย
นี่แล้วยืนอยู่ข้างรถแล้ว
โอ้นี่ผู้ขายยา
ไปแล้ว สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้อง วันนี้บริษัทโอสถสภามาขายยาเพื่อพี่น้องได้ดูกันนะฮะ
หามึงเอ้ยขายยาให้คนดูตีบ่อยคนซื้อตีบักหาม
โอ้คนซื้อเลย
ขายยาให้คนดูนะครับอย่ามาซื้อนะครับอย่ามาซื้ออย่านะครับอย่ามาซื้อ
โอ้ย
มันก็ทั้งดูทั้งเบิ่งทั้งขายทั้งซื้อนะ
พลาดได้มันก็พลาดได้
หากท่านมีอาการปวดแขนปวดขาปวดตามกระดูกปวดตามกล้ามเนื้อเป็นโรคโรมาติซึมโรมาติซอย รับประทานยาอะไรก็ไม่หายนะฮะมาเชิญมาทางนี้นะฮะ สำหรับคนแก่คนเฒ่าลุกก็โอยนั่งก็โอย นอนก็โอย ตายแล้วก็ยังโอย
หามเอ้ยตายแล้วยังสิโอยอยู่
คือยากตอนเขาจะไปเผาอยู่แล้ว
ที่
พ่อขายยาเสร็จปั๊บเรียบร้อยหนังเขาฉายทันที พ่อไงรอดตอกออกบอกก่อนมูเลย มา
ว้าย
ไม่
ไป
มีหอดกับแก่บาดนี่
เอาไหม
หัวไปโรด
พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้านายสวงทรัพย์ร่ำรวย หรือที่ใครๆรู้จักดีว่าป้าต๊อก ชีวิตของข้าตั้งแต่ตายไปไม่เคยมีความสุขเลย คิดจะตั้งวงตลกอยู่บนสวงสวรรค์ แต่มันยังขาดสมาชิก ที่ลงมาวันนี้อยากจะมาขอคุณแม่นกน้อย ขอสมาชิกของคุณแม่นกน้อยไปอยู่ด้วยสักหนึ่งคน
จะเอาไผเนาะบาดนี้เนาะ
เดี๋ยวขอดูหน้าก่อน
ห่วย
โอ้ยเงี้ยมาเบิ่งกูเด้อ
ได้แล้ว
ได้ไผอ่ะ
เอายายแหลม
นั่น กูว่าไปกูว่าไปเอากูก็ว่าไปกูสิมาอยู่นี่
สิอยู่อีหลีบ่เสียงอีสาน
เอามองค่อยเคยอยู่ค่อยทอค่อยพ่ายมาเนาะ
ให้ไปใช้ก็บ่ไป
บ่ไปใส่
สิอยู่นี่แน่นอน
อยู่นี่
เจ้าแสดงความสามารถออกให้แม่นกเบิ่ง
นี่หยังเฮ็ดหยัง
เล่นละคร
เล่นละคร
ให้นายมอดเป็นผู้พากย์
โอ้ยถนัดมากเลย
เป็นคือหนังนี่แม่
แบบไหน้
โอ อันนี้ตัวละคร
เออ
ให้เป็นพระเอก
เป็นพระเอก
อุ้ยเอาเลยพ่อเป็นโอกาสของเจ้า
คือแล้วเป็นพระเอกคือแล้ว
แมน
ไป
ได้ล่ะ
เรียกลิงเก่งกอง
จัก
นั่น ยังอื่นบ่ได้ติดปอมึง
ว่าบ่ยิ่งเก่งกองก็ได้
ยังไง
ใส่อิ๋วตอนจบ
นั่น บ่มีเรื่องดีจักแนว
พี่น้องเถอะเบิ่งหนังเด้อครับเถอะเบิ่งละครนั่น
ได้แล้วเป็นพระเอก
เป็นพระเอก
นายมอดเป็นผู้พากย์ จื้น
ฮะ
ตัวเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทหนัง
หนังใหม่ๆมันต้องมีสัญลักษณ์
ออกมาจอเต็มจอเลย
ที่แรกน้อยๆนี่
น้อยๆจะลอยมาผู้รับกระตื้นจะได้เบิ่งหนัง
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ
ไม่หยังเลยอ่ะ
ดูไปโพ่นั่นนี่
โอ้ไปโพ่ปิวมา เอาไม่
ฟังแต่เสียงดนตรีรถ
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ตำนานรักดอกว่านขี้
จะเล่นเรื่องนี้ได้ปะ คันสิเล่นตัดออกซะบริษัท ตัดออกซะเครื่องหมายมันบ่ต้องมีดอก
เจ้าบ่เอา
บ่ยันไปพ่อไปตกใส่ขี้
อาจารย์จะเอาท็อปของท็อปไล่มาใส่
เอาท็อปไล่ใส่ก็ได้
ได้ล่ะพระเอกไป
เนาะบ่โลดเจ้าบ่ต้องห่วง
เสียงอีสานภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของความรักของชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดยมอดมืดมิด เขาเป็นพระเอกที่ได้รับเลือกมาให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะเขาเดินมาตาม ร่มไม้ชายป่า
พี่น้องเบิ่งเด้อยายแหลมสิไปไต่ครับแก
เขาเดินมาถึงหน้าเวทีเขาเหลียวซ้าย มองขวา มองไปข้างหน้า แล้วเขาก็โปรยยิ้ม เขายิ้มอยู่อย่างนี้3 ชั่วโมงเต็ม
เออ ให้พ่อมึงไปยิ้มรถ3 ชั่วโมงเต็มอ่ะเหงือกแห้งตายก็มอง
เจ้าว่าเข้าใจตีไอ้แหลม
แม่นยัง
ตอนหนังขาดไฟไหม้จอวืบ
โอ้มันยังแค่แย่ง
เออตัวยั่งจะมันยั่งให้ยัง
อ๋อเหรอ
ไฟเอาไหม
เออเอา
หลังจากที่เขายืนยิ้มอยู่นั้น ไม่มีความมั่นใจในความหล่อเขาจึงเสริมแต่ด้วยการทาแป้ง เขาเทแป้งลงบนฝ่ามือแล้วลูบไปที่ใบหน้า แล้วก็เก็บแป้งไว้หลังจากนั้นหัวเราะขึ้นด้วยความพอใจ
กูบ้า
ว่าจังไหนกูสำแดงซื่อ
หันหน้าไปต้องพูด
สมัยก่อนนั้นเขาเป็นโจร เขาฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าใครขวางเขาฆ่าตื่นเช้ามาฆ่าเป็ด บ่ายมาฆ่าเสือ ค่ำมาเขาฆ่าของ
แม่นยังละของ
บทไหนก็บ่คือบทขาขวางคือกูมู
ถนัดมากเลยถามว่า
ว่ามันดิ้งหยงง่าไหม
หลังจากที่รอคนรักของเขาอยู่นั้นไม่นานนักคนรักของเขาก็มา ตามที่นัดหมาย
โอ้นางเอก
เป็นสาวแสนสวย ทันใดที่พระเอกเห็นผวาเข้าหานางเอกด้วยความคิดถึง
โอ้ยผู้ภาคเดี๋ยวผู้ภาคอย่าเอาพระเอกกูนี่เถอะ
เอามันเป็นหยัง
มันโมเมนหนังแล้วเนี่ย
มันเป็นหยังล่ะ
มันสารคดีสัตว์แล้วเนี่ย สิให้เล่นอยุติ
เล่น
เล่นเล่นเขาเจ้าให้เล่นเล่นยังก็เล่น
เออแสดงก็แสดงเพื่อโอกาสของเจ้า
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกผวาเข้าหาแล้วก็กอด แล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกก็ต่อสู้สุดฤทธิ์ขัดขืน
เอา
ปกป้อง
โอ้ย
เอา
นางเอก
ป้องยังไงเป็นนัก
โอ้ยเขาภาคต่อสู้ขัดขืนปกป้อง
เอาใครคือว่าปกป้องฉัน
สี่มึงก็จะรับประทานลงอยู่ดี
จ้าละตอนย่ายแอบก็ย่ายหนายังเอาเนาะ
มันมาแค่กบมี่มันมา
เอาละ
ไม่ยัดจะไหนก็
ไอ้ตบ
โอ้ยเดี๋ยวเลย
ตบซ้ายตบขวา
ไอ้
ตบเข้าไป
ตบเข้าไป
ไป
เออ
เข้า
แม่สิ โอ้ยเล่นบอกโจกดัง
คือว่าคือพอ
โอ้ยกูไปท้าดอกแบบ
เป็นไอ้สัตว์
โตเล่นพระเอกก็คือกูไปเล่นนางเอกก็คือเล่นพระเอกซะ
โอ้ยเล่นพระเอกโอ้ยโอ้ยตายในตัวเคียงนุ่มอยู่
ไม่ยัง
ถุงเท้า
เอาถุงเท้าให้นุ่ม
เออ
เอาปล่อยไฟเป็นพระเอกไป
ไอ้ตบจะได้ไปโจกด่าเขา เออ
แล้วพระเอกเขาก็เดินมา เรื่อย
พระเอกเสียเสร็จ
ไม่นานนักนางเอกเขาก็มา
นางเอกก็มาตาม มันมาจากหลุม
ทั้งสองคนรักกันมาก
ได้อีกแม่กูหายปวดนะ กูหายลืมบ้านลืมเมืองปวด
เรียกว่าตำนานรักดวงบานชีเนาะ
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกเขาทักทายด้วยการส่งจูบ
ส่งจูบ
น้องสาว มาตั้งแต่ เมื่อไหร่น้อง
มันก็มาห้อง
น้องสาว หันมานี่สิ โอ้ย
ปัดโต
เล่นแห้งแท้
เล่นแห้งแม่มันยังมาโดดเอาเองนี่ฮะมึง อีมันย่องหลวง
โอ้ยนางเอกไม่ปิดแต่ปิ้งแซ่บ
ปิ้งบ่ใหม่ดอกรุ่นนี่
โอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะ ผู้สาว
ค่ะ
มันแรงว่างบ่ ไอ้ขอพ่อนาจักหน่อย
เจ้าสิเนม เนมว่าน้องเฮ็ดหยัง น้องเป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาหา
มันบอกเป็นตาหา มันจิ้มตาขี้เดียด
เลี้ยง
อีป่ามึงก็เป็นมึงลงตัวเองครับเนาะ
เอาจังสิยายแหลม
ฮะ
มานี่เขาเคยเล่นพระเอกนางเอกใส่กัน แสดงให้เด็กน้องมูนี่เบิงเฮ็ดให้มันสมจริงสมจังฮอดบัดกอดเจ้าก็ต้องกอดข่อยเด้
เขาเล่นประกบกันนะครับเบิ้ง
เออบัดจูบกระจูบ
จูบ
เออ เฮ็ดให้คือเด้อ
มันแม่นบ่ล่ะ เขาก็เก่งใจเพราะยายหลอดแท้
เจ้าก็ต้องเกรงใจดอกย้ำแสดงหนาเวทีมันบ่ถือว่าซาดอก
ว่า
แต่ว่าที่ก็จะกล้าเห็นบ่ทอนละ
โอ้ยแน่นอนแล้วนอนไปล่ะ
การแสดง
ยังดอกแล้วอนุโลมอยู่
เราซองอยู่ม่านล่ะตอนนี้แต่ว่า มันบ่เป็นหยังหมู่นี่เราอนุโลมเราอนุญาต
เอาโอเซ่โอเซ่
บางนึงก็เห็นเราฝนมีดจุบ
สากนี่จีบกันอยู่หมองเทวรูปเด้อ
ใส่เทวรูป
นี่เด้
บางนึงบ่ดื้อดื้อใส่ได้บางนึง
เออ
มาเลยเตะปากเตะปากลูก
มันบ่เป็นเทวรูป
ไม่ยัง
จีกันข้างง้อยขอน เอา
ใกล้ใกล้ไป
เอาพัก
วัดเจ้าเลยในมันคือเด้อ
โอ้ยเมื่อเท่านั้นเลี้ยงเรียน
แล้วพระเอกเดินมาเดินเข้าไปหานางเอก เขาเดินไปเรื่อยๆ พอไปถึงนางเอกเขาโอบกอด แล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกเปลี่ยนใจตบเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรง
แม่งนี่โลนบุบโลด
ปัดมะพร้าวหลุดกวน
ตบแห้งแต่ว่า
ไอ้แหลมไอ้แหลม
เว้ย
โอ้ยแม่นกตบเราแห้ง
เอา
ตบแห้งจังไดกูรอโอกาสนี้มาโดนแล้ว
โพด
เอาก็มันน่ะ
โอ้ย
โอ้มาได้แท้เป็นหนังผีบอกอะไรอ่ะ
หัวน่ะ
หัวจะได้ไปแต่สร้างปานนั้น
หนังผี
นั่นผีกันบ่
ตายแล้ว
ตายแล้วก็จะเป็นผีได้ละเนาะ
บุ๊บบุ๊บบุ๊
เป็นตาญา
ว่าบรรยากาศวังเวงขนาดเลย
เดือน
ไม่เอาพี่น้อง
ไปไหนเนี่ยพี่น้อง
ได้แล้ว
โอ้ย
ตายกันลูกเจ้าบ้าน
เฮ็ดอะไรล่ะเฮ็ดอะไรล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใบหน้ากูมี เดี๋ยวใบหน้ากูมีนี่ตานี่ละอันนี้ละ
หังบ่แดงจ้าน่ะ
บ่แดงเฮ้ยยอมบ่แดงไปใช้กัน
ต้องลุกนี่
ให้ก็หวานไฟบานเนี่ย
พี่ปอบถึงมดแดงแล้วบัดเนี่ย
เอ้าพากันแม่ซี่มาสึกเร็วแถวบ้าน
เอาไปยังย่องตัวนี้เนี่ย
พอจะยกก็ไม่แน่หา
โอ้
เอาขึ้นมาแบบนี้
ไม่เอา
เอามันแดงมาใส่กู เป็นบ้า
เจ้าเราเป็นบ้าออกมาจะออกมาเนี่ยเฮ็ดให้คนตกใจตัวนี้
กูหาวิธีออกจนค่อยแห้งไว้ล่ะ ทาแป้งจนว่าสองเทียสามเทีย เล่นก็เล่นแม่มันอุบาทอุพันโล
ไปยัง
ยังไหนสีกูออกเว้ย
ออกมาก็ออกมาในคาบแบบนี้ให้ก็ตกใจตัว
โย่ เอาต้องสิโต๊ะแล้วกูอยากออกไหม
บ้านเมืองเพนยังซาอยู่ว่าพระอุ้มหมาเมซี่อุ้มแมว
แม่น
ทางนี้ซาอยู่บ่ฮือฝ่าย
ซาอยู่ที่พี่น้องมึงพ้นเอา เอ้ยอยู่ที่เท่าอุดรยังซาข้าวเก่า
ซาอย่างอีก
นี่ปอบสองตัวมันแห้งหายกว่าเก่าเด้อ
เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าปอบสองตัวนี่มันเป็นตาแดง
ตัวนึงมาอีกแล้วเห็นไหม มาอีกแล้วตัวนึง
ตัวไหนนี่
เอาออกมาแล้วแม่เนาะว่าสู้กับลูกกับหลานตัวที่ไปใส่อยู่นี่
ก็มานี่ละ
ก็หูจักอยู่หรอกมานี่
เห็นหลานเรากูกันสิเว้า เห็นไหมพี่น้อง
เห็นไหมยกไปที
ผู้งามหรอ ออกมาแล้วพี่น้องเห็นแล้วติดเข้าไปสักหน่อย
อ้าว
ใส่เสื้อสีดำงานพระเจ้าพระลูก
นี่ มาเด้อวันนี้มากินตับกินปอด
ใส่เสื้อสีดำงามงาม
เฮ้อ
ใส่เสื้อสีดำงามเป็นตาฮักเจ้าเท่าเป็นตานับถือ ธรรมดาสีแดงนี่ประจำวันอาทิตย์ สีดำนี่ประจำวันไหน
วัดเผาแม่มึงนั่น
บอกว่าเนี่ยซ้อสอ
สอหาสีแตกอีหยังบักฝ่ายมันก็ยังใส่คือกันอยู่
แม่น
บักอีแหลมมันก็ยังใส่ยำยางอยู่นั่นเด้
เอาไปไว้ถูกตัว
นั่นไงนี่ยืนไหลกูลง นี่บอกงานน้ำว่าอาบ
ไผนำว่า
นี่อีปอบดิ
อันเดียว พอดีเราออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
มันไม่หยัง
เพิ่นมาถ่ายทำการแสดงสดเพิ่นอยากให้เฮานี่เล่นเกมให้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ไฟ
เฮ้ยมึงอย่าสุกกูแห้งอะไรกูตกใจ
กูใจให้กูถามมึงนะ
ถามโลด
มึงว่ากูเป็นหนี้มึงกูสิใส่มึงว่าเอ้านี่
กูว่ามึงบ่ใส่
มึงคือหูจัก
มึงน่ะยืมเงินคนมึงบ่เคยใส่ดอกอีอันนี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
กูฮู้จักอยู่อี18มงกุฎ
มาแม่นกู19มงกุฎ
ม่วนวีซีดีนะนะยืมไปงานเงี้ยดีกับบ่ส่งคืนจักเถื่อ
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
มึงอื่นมึงก็สิได้กินขี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
ว่าไม่ว่าไม่
มันมาแม่นอันนั้นมันเป็นนิสัยของแม่มึง
โอ้ยอียอง
นี่มันอีฝ่าย
เอาปากมานี่
มึงเที่ยวไปหยัง
กูสิพาหมาออกจากปาก
มึงว่ากูปากหมาสิ
แรกก็จะทิ้ง
เสียหมาหมดเลย
โอ้ยเอาจังสิเอาจังสิ
เอาจังไหน
แม่เสียความเป็นธรรม
ค่ะ
ถามขอสุดท้ายบ่นี่
เอาถามเบิ่ง
คันผู้ใดชนะตอบถูก ขึ้นค่าโตให้พ่อ รับเฉพาะคนหูใจเด้อนี่เด้อ
เอาถาม
ผู้โพด
อยู่น้ำกันจนเฒ่าซ่ากันมาปานนี่หมู่เจ้าว่าข่อยย่านหยัง
คอยว่าเจ้าย่านปิง
มาแม่ ญาติพ่อใหญ่หลอดนี่
พ่อแม่ ย่านแมงบง
มั่นใจเนาะ
เออมั่นใจ พอไปน้ำกันได้เห็นเก็บผักขี้เหล็กย่านแมงบงอยู่น่ะ
บ่แมน
อ๋อบ่แม่นแม่ง
ว่าท่านได้ถือ
แม่งหยังสั่น
แม่ย่านอีหยังสั่น
ย่านสูเบิกเงิน
โอ้ยเอาต่อ
มันจะแม่งแล้วคำมาหุ่มมาเขาเล่นรถตู้มิดซีรี ญาติตะลุงน้องเดินกันมือไหนกับมือนั่นไผก็อยากเบิก วิ่งวันวิ่งวันแต่ละมือนี่แล่นเขาในรถตู้ทั้งผัวทั้งเมีย
อันนี้เล่นได้นี่อันนี้เล่นได้นี่เล่นเกมได้นี่เล่น
อันนี้ก็เจมี่หลีไว้
แม่นพี่แม่น
ตีโทษคือสิว่าเจ้าของคักเนาะพญายง
คักกันแล้วมันแม่นดีเว้ย
เอ๊ะ
สิไม่ถึงทางไง
ว่างซะก่อนหยุดเดี๋ยวนี้
ว่ายมันแม่นอีหลีไว้
คันว่าข่อยเห็นแก่โตแม่นบ่
แม่น
หมู่บ่ได้อีหยังเลยนี่ข่อยซื้อรถให้เจ้าเป็นคัน
เอ้า เจ้าได้เปรียบปูติพ่อยง
ซื้อกระช่างเถอะอยู่แตะมือที่แรกคุณ
ว่าย คือว่าจังซั่น
พี่ยง เพิ่นซื้อรถเก่าให้เจ้าติ
รถใหม่นี่ละ
รถใหม่ๆน่ะ เจ้าบ่เติมน้ำมันติ
เต็มถังคุณ
เครื่องมันบ่ติดติ
ติด
เอ้าเจ้าคือได้อยู่
ขับบ่เป็น